นี้ให้มันงอกอยู่ในสภานี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ
พิเชษครับ
ใส่ปุ๋ยไปเลยครับใส่
มีการตั้งนิโรธเข้ามาดูแลเป็นประธาน วิปรัฐบาลเพื่อประสานบรรดาสสนะครับทั้งหลายนะครับเพื่อเข้าทำการประชุม สภาผู้แทนราษฎรให้ได้ นะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์จากสื่อมวลชนต่างๆในขณะที่พลเอกประยุทธ์เดินทางออกไปประชุมยังต่างประเทศเนี่ยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ขาลอยโอกาสจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นซึ่งผมบอกว่ายังไม่มีหรอกยังไม่มียังไม่มีอะไรเวลานี้ทั้งนั้น นะครับศูนย์รัฐบาลจะอยู่ได้ไม่ได้ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ยังอยู่ได้แต่ฝ่ายค้านก็ใช้วิธีการเตะตัดขาเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ล้มนะครับเข้าสู่การเลือกตั้งและหวังว่าพวกเขาจะกลับ เข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มานอกสถานที่กัน นะฮะไม่ได้อยู่ในสตูดิโอ มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกสตูดิโอหนึ่งนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของมรสุมรัฐบาลนะครับที่ปรากฏว่าสสรัฐบาลอย่างน้อยสี่รายฮะถูกพักการทำงานนะครับสภาก็ล่ม นะครับรัฐบาลกำลังเกิดอะไรขึ้นเกิดมรสุมอะไรโอกาสรัฐบาลจะล่มมีหรือไม่เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นี้ให้มันงอกอยู่ในสภานี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ
พิเชษครับ
ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ ใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามในสภานี้ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
คุณเชษครับ
เกษตรกรของประเทศไทย
ครับ
ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับพิเชษครับก็ด้วยความเห็นใจนะครับ แต่ว่าขอให้คุณพิเชษทำความสะอาดด้วยตัวเอง ครับเพราะว่าเราระบายเปิดโอกาสให้แสดงความรู้สึกแทนชาวบ้านแต่ผมเชื่อชาวบ้านไม่ต้องการให้เรามาทำอย่างนี้ นะครับขอ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับผม
ผมขอเก็บทุกเม็ดครับ
ครับผม
ผมขอทำสะอาดด้วยตัวเองครับ
ขอบพระคุณ
ครับท่านประธานครับ
ครับ ต่อไป ผมให้โอกาสท่านนะครับ ขอให้โอกาสกรณิตครับเชิญนะครับ
พอมันยังร้อนก็ยังไม่ต้องมาตอบ
ตามที่ท่านประธานได้กรุณาแจ้งเหตุผลข้อขัดข้องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้น
คุยกันอยู่แล้วไม่เป็นไร
เมื่อวานเพื่อไทยครบอยู่ใช่ไหมคะเอ้ยเมื่อวานคุณไทยครบอยู่ใช่ไหม
อยู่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 เกี่ยวข้อง
มองว่าแบบนี้เป็นปัญหาของรัฐบาลไหมครับการเปิดสมัยวันแรกก็ล่มแล้ว
นั่นเป็นเรื่องสภา นี่เรื่องรัฐบาล คนละ
ไม่สะท้อนถึง เสถียรภาพรัฐบาล
ไม่มีครับไม่เกี่ยวเลย
เริ่มที่แถววันนี้วันนี้กระทรวงสาธารณสุขจะมีการเสนอขอซื้อยาโมนูพิราเวีย
ฮะ
เอ่อจะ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 ซื้อ
เอ๊ะเห็นเรื่องเสนอไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าสภาพัฒน์ก็ขอดูเอกสารอะไรนิดหน่อย
ค่ะ
ไม่รู้เข้าทันหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรมัน เราจะมียาเหลือเฟือที่ดูแล
ค่ะหมายถึงว่ายาอื่น
ครับ
ขณะนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันแรกแต่ก็ ประเดิมด้วย ประธานวิปฝ่ายค้าน ภรรยาแล้วก็น้องภรรยาที่ถูกศาล นะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แหละ สาเหตุมันคงตรงนี้ว่าขาด ประธานวิปนะครับ ประธานวิปคนใหม่ของฝ่ายรัฐบาลก็เป็นเรื่องของรัฐนะครับ ที่จะ จัดใคร ให้มาเป็นปฏิบัติหน้าที่แทน ก็ไม่ใช่เรื่องฝ่ายค้านอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ฝ่ายค้านมีประธานวิปอยู่แล้วนะครับ นะถ้ารัฐบาลจัดใครมาก็แล้วแต่ก็คงจะต้องประสานกับประธานวิปฝ่ายค้านนะฮะ ซึ่ง ผมไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นนะฮะ นะ ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปร่วมประชุม กับวิปวับอะไรต่างๆอันนี้นะฮะ นั่นก็เป็นหน้าที่ของ ฝ่ายรัฐบาลนะครับที่ควร จะจัด ให้คน ที่ซื่อสัตย์สุจริตและขยัน ทำงานจริงๆนะครับ สามารถเป็นประธานวิปได้นะครับ อย่าคนเลอะเทอะมาก็แล้วกันนะฮะ จะได้คุยกับฝ่ายค้านก็รู้เรื่องนะเหตุการณ์สภาล่มก็คงจะไม่มีแต่ถ้าประธานวิป นะ ไม่สนใจปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนี้
ในพรรคแกนนำ แก้ไม่จบ แต่แก้ไม่จบนี่ก็เป็นเรื่องของ ของเขาของ พวกคุณน่ะ แต่อย่าเอามาเป็นปัญหาของประเทศ วันนี้รัฐบาลเอาปัญหาของรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐ มาเป็นปัญหาของประเทศแล้ว มาเป็นปัญหาของประชาชน เป็นยังไง วันนี้ก็พบอีก ทีนี้เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบ ไม่รับผิดชอบยังไง วันพฤหัสบดีเนี่ย เป็นวันที่จะต้อง ยื่นกระทู้ สดกระทู้ทั่วไป แล้วก็เป็นวันที่สสรอคอย รอคอยเพราะ เก็บปัญหามาจากชาวบ้าน ก็รอวันพฤหัส ว่าจะได้ถามรัฐมนตรี ชาวบ้านก็รอฟังสสก็รอรัฐมนตรี แล้วก่อนจะพูดก่อนจะถามวันนี้ ก่อนถึงพฤหัสนี้เนี่ย เราเองก็เตือนรัฐบาลเมื่อวานแล้ว คุณจุลพันธ์และใครแต่หลายคนลุกขึ้น บอกประธานเมื่อวานนี้อย่า อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคือ รัฐมนตรีต้องมาสภาต้องมาตอบ เพราะเราพบปัญหามาเยอะ อย่าทำแบบสมัยที่แล้ว สมัยนี้ต้องมาตอบ ฝ่ายค้านจะไม่ยอมแล้ว พูดกันเมื่อวานนี้ ครบถ้วนประเดี๋ยวจุลพันธ์จะได้อธิบาย แล้ววันนี้ก็ไม่มาเลย พอไม่มาแล้วนี่ปัญหาก็ทำไง เราก็ไปตอบชาวบ้านไม่ได้ชาวบ้านก็รอฟัง เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรบ้างทีนี้อ่ะ ที่ ด่วน แล้วเราจำเป็นต้องถาม แล้วเราเสียใจที่ไม่ได้ถาม แล้วผิดหวังที่รัฐบาลแบบทำแบบนี้
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นหลังจากวิรัชนะครับถูกศาล รัฐธรรมนูญชี้มูลเรื่องของฟุตซอลที่ในช่วงสมัยดำรงตำแหน่งนะครับเป็นสสของเพื่อไทยนะครับอย่างยุคสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนน้องไปด้วยคนใกล้ชิดโดนไปอีกสสไปสามคน ปรากฏว่าสสภูมิใจไทยซึ่งย้ายพรรคมาก็ถูกเล่นงานถูกศาล รับฟ้องก็ต้องถูกพักการทำงานพอถูกพักการทำงานปุ๊บฝ่ายค้านจัดให้เลยนะครับปวิรัชเป็นประธาน วิปฝ่ายค้านไอ้วิปรัฐบาลนะครับสิ่งที่ตามมาก็โดนจัดหนักจนเป็นที่มาของสภาล่ม นะครับเพื่อไทยก็จัดหนักเรื่องของราคาข้าว นะครับการจัดหนักเรื่องของราคาข้าวก็ปรากฏว่ามีการไปโปรยข้าวกลางสภาผู้แทนราษฎร นะครับอ้างว่าประชาชนเดือดร้อนประชาชนไม่พอใจราคาข้าวกำลังตกต่ำต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่รัฐบาลกลับไม่สนใจ นะครับเขาพยายามใช้คำพูดวาจาภาษานะครับบ่งบอกแล้วชี้ให้เห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อน นะครับในคุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานรัฐสภานะครับบอกว่ารับทราบเข้าใจ นะถึงการเป็นตัวแทนของประชาชนมาทำท่าทีแบบนี้แต่การเอาข้าว มาโปรยบนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยขอให้ท่านนะครับเก็บกวาดด้วยตัวเองนะครับปรากฏว่าสสคนดังกล่าวต้องเก็บกวาดด้วยตัวเองโดนย้อนรอย นะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีฮะก็ได้มีการ เซ็นแต่งตั้ง นะครับลงนามให้ นิโรธ สุนทรเลขาเป็นประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ นะครับซึ่งมาจากพลังประชารัฐเพื่อประสานงานนะครับให้ราบรื่นแทน วิรัชแต่ประเด็นที่น่าสนใจทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในช่วงเปิดประชุมสภานัดแรก
ใจทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในช่วงเปิดประชุมสภา นัดแรก
ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับฝ่ายค้านปฏิเสธความรับผิดชอบอ้างว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ใช่นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับ เป้าหมายของโทนี่ ต้องการที่จะล้มรัฐบาลให้ได้ตามเป้าหมายคือเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ยิ่งใกล้เดือนธันวาคมเมื่อไหร่ นะครับสถานการณ์ก็จะตึงเครียดมากขึ้นประกอบกับ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา ยี่สิบแปด กันยาและ สามสิบ ตุลาคมและรอบต่อไป สิบสอง และ สิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายน ล่าสุดนะครับองค์การอนามัยโลกก็เตือนว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักยุโรปจะเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะครับบังเอิญมันฟลุกมันตรงตามเวลาดังกล่าวและปรากฏว่าฝ่ายค้านพยายามจัดหนักล้มรัฐบาลให้เร็วที่สุดมีสสฝ่ายค้าน อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คนนะที่ไม่ทำการลงชื่อ นะครับในการประชุมจนเป็นที่มาของสภาล่มประกอบกับช่วงระหว่างที่ ศาลรัฐธรรมนูญชี้ ฝั่งรัฐบาลนะครับถูกพักการทำงานไปสี่สส ทำให้คะแนนร่วงไปสี่คะแนนฝ่ายค้านจัดหนักพยายามเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับเพื่อให้เกิดสภาล่มและปัจจัยภายนอกก็จัดม็อบออกมาชุมนุมต่อต้านปัจจุบันยังคงมีการประท้วงสไตร์ นะครับเรื่องของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนะครับล่าสุดพลเอกประยุทธ์ได้มีการประชุมแล้วก็มีผลสรุปออกมาว่ากพช.ลด กองทุนอนุรักษ์ห้าสตางค์ต่อลิตรเป็นเวลาสองปีเพื่อ กู้เพิ่มกู้ฮะกองทุนน้ำมันอีก สี่หมื่น ล้านหวังจะ ลดราคาน้ำมันนะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ นะครับราคาข้าวที่กำลังตกต่ำลงฮะ สาเหตุเกิดจากค่าเงิน นะครับดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้น ก็เลยส่งผลทำให้ราคาข้าวตกต่ำลงกระทรวงพาณิชย์เข้าไปเร่งดำเนินการอยู่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เหตุการณ์นี้ถ้าดู หลักการต่อสู้เป็นการสู้ในสภา และเป็นการสู้นอกสภา ว่าง่ายๆเปิดทั้งศึกนอกเปิดทั้งศึกในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อมีเป้าหมายสูงสุดในเชิงงานสังเคราะห์คือล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้ได้ภายในเดือนธันวาคมนะครับและเดือนถึงเดือนกันยายน นะครับนั่นคือเป้าหมายของโทนี่ปฏิกิริยาทางการเมืองกำลังรุนแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้เสียงรัฐบาลถูกพักการทำงานไปสี่คนเสียงรัฐบาลก็ค่อนข้างจะปริ่มน้ำแต่รัฐบาลก็มั่นใจฮะโดยพลเอกประวิตรก็มั่นใจว่าจะสามารถ ควบคุมสถานการณ์ได้เพราะมีการตั้งนิโรธเข้ามาดูแลเป็นประธาน วิปรัฐบาลเพื่อประสานบรรดาสสนะครับทั้งหลายนะครับเพื่อเข้าทำการประชุม สภาผู้แทนราษฎรให้ได้ นะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์จากสื่อมวลชนต่างๆในขณะที่พลเอกประยุทธ์เดินทางออกไปประชุมยังต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ขาลอยโอกาสจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นซึ่งผมบอกว่ายังไม่มีหรอกยังไม่มียังไม่มีอะไรเวลานี้ทั้งนั้น นะครับศูนย์รัฐบาลจะอยู่ได้ไม่ได้ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ยังอยู่ได้แต่ฝ่ายค้านก็ใช้วิธีการเตะตัดขาเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ล้มนะครับเข้าสู่การเลือกตั้งและหวังว่าพวกเขาจะกลับ เข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน